ว่าไงมึง
ฮัลโหลมึง มึงจำอีโง่
เฮ้ย มึง กูอยู่กับแม่นะ อยู่กับแม่กู
สวัสดีค่ะ อุ๊ย สวัสดีค่ะ
แม่ อันนี้ชิซุกะนะ
สวัสดีค่ะ ชิซุกะ ค่ะ เชิญตามสบายนะคะ คุยให้สนุกนะคะ
อยู่กับแม่กู
เกือบไปแล้วมึง มึงทำอะไรอยู่เหรอ
อ๋อ ทากันแดด ใช้ของ Skintific
โอ้
รุ่น Matte Fit Sunscreen Oil Control ใช้ดีมากนะ
เออ นั่นแหละมึง รู้ไหมอีโง่ อีโง่นั่นมันโง่มาก คุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอคะ
คุยเรื่องกันแดดค่ะแม่ คุยเรื่องกันแดด
อ๋อ
ใช่ครับ
น่าสนใจดีนะ ตามสบายนะ
ครับ ครับ
มึงพูดต่อ พูดต่อ
มึงอย่าพูดได้ไหม
ขายต่อสิ มึงขายต่อสิคะ
ได้ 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 มึง มันไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่มัน ไม่เป็นคราบขาวๆ
โอ้โห อีสีสมอนั่นหน้ามันคราบมันขาวแบบ <laughs> กินข้าวเลยไหมคะ
ยังไม่กินค่ะแม่ มึงหยุดพูดคนอื่นได้ไหม เออ เดี๋ยวกูโชว์อะไรให้ดู
จะไปไหน
อ๋อ ไปข้างนอกแป๊บเดียวค่ะแม่ แป๊บเดียว นี่มึงดู มึงดู คุมมันยาวนานตั้ง 8 ชั่วโมง ซึมไวมาก
ดีจริง
เข้าบ้านก่อนนะแม่ด่า หน้าคือแมตต์เลยมึง ดูดีมากเลยอะ ต้องไปซื้อจริงๆนะ
เหมาะกับหน้ากูมากเลย เดี๋ยวกูไปซื้อดีกว่า กูจะได้ออกไปแรด ทำอะไรกันอยู่ล่ะคะเด็ก
ๆ คุยเรื่องกันแดดไงคะแม่
ตามสบายค่ะ
เดี๋ยวกูจะตบปากมึงนะ
มึงนี่
มึงดูดิ เห็นไหมเนี่ย
โอ้โห ดีจริง ทำอะไรกันอยู่
คุยเรื่องกันแดดอยู่ไง
ขอยืมหน่อยนะ
เฮ้ย เฮ้ย อยากได้กันแดดแต่แรกก็ไม่บอก
ว้า กูตลกแม่มึงมาก
เออ เออ มึง
เออ ไม่เมากันนะ ไม่เมากัน
เออ โอเค บ๊ายบาย โอเค เจอกัน ไว้เจอกัน
นี่หนู น้าให้ของขวัญวันเกิด อ่ะ
ของขวัญ
ซื้อขนม
ขอบคุณคุณน้ามากๆ นะครับ
นี่จ้ะ
เอ้ย ดีใจอะ
ลูกแม่จริงๆอะ มองอะไร
หนูเป็นคนวางแผน พี่คือแฟนในอนาคต พี่จะเป็นแฟนหนูไหมคะ
อ๋อ ไม่รู้ครับ
เออ ล้อเล่นค่ะ หนูร้องเพลงให้พี่ได้ไหมคะ
ได้ครับ
No, no, my darling. Ooh, no, no, no. พี่เคยกินของหวานก่อนของคาวไหมคะ
เคยบ้างนะครับ เคยกิน
หนูคือของหวานค่ะ No, no, my darling.
ฮะ
เรียกมามีสิคะ เรียกมามีค่ะ
อะไรนะครับ
มามีค่ะ
อ๋อ
เรียกมามีสิคะ เรียกมามีสิ มามี มามีค่ะ
ครับแม่ สวัสดีครับ สบายดีไหมครับ วันนี้มีอะไรจะถามไหมครับ
ทำเมียวให้ดูหน่อยค่ะ
เมียว
หนูร้องเพราะไหมคะ
ขอบคุณมากนะ
ตีหนึ่งอ้ายเข้ามาในเวียง ตีหนึ่งอ้ายเข้ามาคูเมือง โอ้โอ้ อ้ายยังมาเหลือใจ อ้ายปอบ่หันคนเมือง ตีหนึ่งอ้ายเข้ามาในเวียง ตีหนึ่งอ้ายเข้ามาคูเมือง โอ้โอ้ อ้ายยังมาเหลือใจ แต่เลยเปิดไปดูเธอในไลฟ์ ดูในสตรีมที่เขาโชว์กัน มีคนกดของขวัญออกไปให้เธอตั้งมากมาย แต่คนอย่างฉันไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ มันคงมีความหมายถ้าฉันได้เจอเธอสักที รออะไรรีบโดเนทสิ ฉันอยู่ตรงนี้ไง ฉันตั้งใจมาพบเธอ ทั้งที่ฉันขี้อาย แล้วเธออยู่ที่ไหน เห็นเธออยู่ที่ไลฟ์ ฝันว่าฉันได้พบเธอ Don't you wanna be mine รอให้เธอมาไลฟ์ ให้เธอมาไลฟ์ That's how she goes. Girl, I ain't gonna lie, you look so fine in your video. ฉันไม่ทำอะไรนั่งดูเธอไลฟ์ That's how I go. 'Cause I really love your video. เลยเปิดไปดูเธอในไลฟ์ ดูในสตรีมที่เขาโชว์กัน
น่ารัก
อะไร โทรศัพท์ผมแตกครับแม่
เออ เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ อยากได้รุ่นอะไรเลือกเลย
ฮะจริงเหรอครับเนี่ย
เลือกเลย
เฮ้ย ขอบคุณครับแม่ ใจดีมากเลยอะ แม่ คือว่าเมื่อคืนผมรู้สึกนอนไม่หลับอะ
ต้องซื้อบ้านใหม่ ไม่ได้การละ
ฮะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แม่รู้ เราต้องซื้อบ้านใหม่ เออ เอาแบบไหนดี แบบแนวคฤหาสน์หรือแนวโมเดิร์นสไตล์ดี
เดี๋ยวแม่
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปดูวันนี้เลยเนาะว่าจะเอาอะไรยังไง
ผมนอนไม่หลับเฉยๆ
โน โน ป่า ป่า ไปกันเถอะค่ะ ไปดู
ฮะ
ค่ะ ไปดูกัน ลุก
นี่แม่เอาเงินมาจากไหนเนี่ย ทำไมแม่ถึงรวยจัง
อ๋อ มะยงชิดค่ะ คนนี้ถามนะคะว่าใช้โทรศัพท์อะไรทำไมอึดจังนะคะ นี่เลยค่ะ vivo Y39 เป็นลูกรักดิฉันเลยค่ะ อึดทนมากๆนะคะ ตัวนี้
เฮ้ย อีขี้ขโมย หยุดนะ
กูไม่รู้ค่ะ กูไม่รู้ ฉันใช้โทรศัพท์ทำงานตลอดเวลาเลยนะ
ไปนะคะ ขโมย
อุ้ย ช็อกโกแลตดูไบ ดูสิคะ
จิ้มตะกร้าเลยค่ะ ใครอยากกินจิ้มตะกร้า
อีนางแบตเตอรี่นางนะคะ บอกเลยว่า 6,500 มิลลิแอมป์ค่ะ โครงสร้างกันกระแทกรอบด้านนะคะ ดูนี่ค่ะ ไม่แตกค่ะ
โอ้
กังวานบ้านป่า
ค่ะ ข้าวผัดไม่ได้
ดูสีสันมาสิคะ สวยมากเหมือนเสื้อดิฉันเลยค่ะ สีนี้นะคะ Galaxy Purple
อีนี่เอาอยู่ทุกความท้าทายเลยนะคะ
ตอนนี้มืดแล้วนะคะ แต่ว่าโทรศัพท์นี้ยังสามารถไลฟ์ได้อีกยาวๆเลยนะคะ
โอ้โห เสียงดังแค่ไหนก็เอาอยู่
แบตยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะ
โทรศัพท์ตก
vivo Y39 เอาอยู่ทั้งวัน และสำหรับใครที่อยากได้ตัวนี้นะคะ vivo Y39 ราคาเริ่มต้นเพียง 7,999 บาท
กังวานบ้าน
สามารถซื้อได้ตามช็อปทุกสาขาและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
รีบไปตามเลยค่ะ
แม่ก็ทำหลายอย่างนะ
ไปยัง
โอ๊ย ไอ้สะ ไอ้จิ้งจกอือบูด มึง กูขอคุยด้วยหน่อยแป๊บนึง
อ๋อ ขอโทษค่ะ ไม่สะดวกค่ะ ไม่สะดวก
แป๊บนึงมึง
โทษนะคะ ไม่สะดวกค่ะ
เดี๋ยวมึง กูยังไม่ได้คุยอะไรกับมึงเลยนะ ปล่อยค่ะ
โทษค่ะ ไม่สะดวกนะคะ
5 นาทีก็ได้มึง
โทษค่ะ ไม่สะดวกนะ
มึง 2 นาทีก็ได้ มึง อะไรวะ
เอาไอ้โจ๊ก เป็นไงบ้าง
ฮะ ฮะ เป็นไงบ้างเหรอ เฮ้ย กูยังไม่ได้ทันตั้งตัวเลยอะ กูตกใจอะ <laughs> กูตกใจ เออ มึงถามกูใช่ไหม โอเค มันถามกู มันถามกู <laughs> กูตอบว่าอะไรดีวะเนี่ย โอเค ตั้งสติ กูตอบมึงว่าอะไรดีเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย มันรู้ความลับกูหรือเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย หรือว่าเขาแค่อยากทำความรู้จักเฉยๆอะ แค่อยากรู้จักหรือเปล่าวะ เลี้ยงไง มึงคิดเยอะละ คิดเยอะเกิน ใครคิดเยอะ มึงก็คิดเยอะ เฮ้ยวะ แล้วมองหน้ากูทำไมเนี่ย ถ้ากูตอบแบบ เออ ก็ดีอย่างเงี้ย มันจะดูหยิ่งไปหรือเปล่าวะ มึง แต่มันดูจะไม่มีมารยาทอะสิ เอ้ย ไม่ แต่ถ้ากูตอบยาวมันต้องคุยเยอะแน่ๆเลยอะ เอ้ย อาจจะอ้วกแตก เออ ทำไงดีเนี่ย เออ งงอะ งงไปหมดแล้ว ฮะ นี่มันมองหน้ากูสิ มองหน้ากูเหรอฮะ มึงมองหน้ากู กูไม่พร้อม กูไม่พร้อมเลย ฉันสบายดี
เมื่อฉันออกไปจากห้องและเห็นว่าลูกกำลังเล่นเกม และเวลาฉันกลับมาฉันเห็นลูกฉันเล่นเกมอีกครั้ง ฉันเลยรู้เลยว่ามันเล่นเกมตลอดเวลา และมันทำให้แม่โกรธมากๆ และเมื่อฉันออกไปจากห้องและเห็นว่ามันเล่นโทรศัพท์ และเมื่อฉันกลับมา ฉันเห็นมันทำการบ้าน
มันทำให้ฉันรู้เลยว่ามันเพิ่งเริ่มทำการบ้านตอนกูกลับมา เอาอีเด็กนี่ คิดว่ากูไม่รู้เหรอ
และเมื่อฉันออกไปจากห้องและเห็นว่ามันกำลังทำการบ้าน
และเมื่อฉันกลับมาและฉันเห็นว่ามันกำลังเล่นเกม ทำให้ฉันรู้เลยว่ามันจับโทรศัพท์ตอนที่กูออกไปพอดี
ตอนที่ฉันออกไปจากห้องและเห็นว่ามันทำการบ้าน และตอนที่ฉันกลับมาฉันเห็นว่ามันกำลังทำการบ้าน
ฉันรู้ทันทีเลยว่ามันหยุดทำการบ้านตอนออกไป และตอนกูกลับมามันค่อยทำ กูรู้ทันมึงไอ้เด็กโง่ ว่าไง
พอดีว่า คือหนูอยากจะ
เอ้า มีอะไรก็พูดมาสิ หืม
คือหนูอยากจะ หนูมีเรื่องอะค่ะ อยากจะบอกว่า
มองหน้ากูทำไม มีอะไรก็พูดไปสิ
คือหนูอยากจะ
พูดดีๆ พูดดีๆ มีอะไรก็พูดมาเร็วๆ พูดไปสิ เออ อยากพูดแล้วก็พูดสิ เดี๋ยวพ่อมึงอะ
คือหนู
ชาตินี้จะรู้ไหมเนี่ย
โอ้ย
กว่าจะพูดชีวิตโห กูบอกให้พูดนะ ไอ้นี่นี่ คือ พี่บอกหนูให้ขอเงินพ่อค่ะ
ก็เป็นได้แค่ในฝัน เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชาย เธอบอกเราไปกันไม่ได้ เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กกว่าแล้วไง ให้รับผิดชอบเธอก็ไหว อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย
แค่เราสบตาอยากให้เข็มนาฬิกาเดินช้าๆ เธอต้องไปหรือยัง อยากให้ฝนนานกว่านี้ เธอจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวัน